ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่โขสุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อในแอดก็มาตามตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้ว8งวดติดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จนโอ้เงินนี่กระจายหมู่บ้าน สะพัดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดเจาะจนพอเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง Pon Pha Ruai เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ซึ่งคุณพ่อนี่ก็มากความสามารถค่ะพี่น้องค่ะผีหรือโตนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาบอกเลข8งวดติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้ถ้าเขาเป็นงวดที่เก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ค่ะนำจนฮอดหม่องฮอดบอนค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็สิท่านได้ บอกว่าอยู่บ้านใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ก็สิเอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะซึ่ง สอบประวัติเพิ่นแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดจังใดค่อย ผีอีโตนมาบอกเลขฮอด8งวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับบ่ต้องปีนเนาะค่ะงวดนี้พ่อเพิ่นก็การันตีมาบ่ต้องกลับคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ต้องกลับคือกันเนาะค่ะมั่นใจตัวนี้ซื้อ80,000ค่ะพี่น้องค่ะตัวนี้ลงทุน80,000เนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะก็บ่ได้ให้งมงายเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะชี้แนะแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า คันสิได้โชคได้หมานมันหังสิมาโลดดอกค่ะพี่น้องค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ10บ้านซาหาบ้านลือเนาะค่ะ2อำเภอ บ่มีบ่อนขายเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่มีไผขายให้เนาะค่ะเลขตัวนี้เนาะค่ะโตเดียวหางเดียวแข็งๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปฟัง คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าเลขผีมาบอก ผีอีโตนเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมทะเบียนรถแอดมิน Pon Pha Ruai เด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากไว้เนาะ เขาบอกว่าสิเป็น35แล้วก็96นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะซึ่งไป หาพระอาจารย์เมื่อวานนี้พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมทะเบียนรถนะทะเบียนรถอะไรเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไป ฟังเรื่องเล่าวของ สองผัวเมียถูกไล่ที่มาจากกรุงเทพมาเช่าบ้านปรากฏว่าบ้านหลังนั้นคน เจ้าของบ้านได้ตายไปหลายปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเข้าฝันมาบอกเลข8งวดติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็งวดที่เก่าก็ขอให้ ฮอด FC แฟนช่องแล้วก็ให้ได้โชคได้หมานนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อืม
เราอยากสัมภาษณ์งวด46ไหม
เออ
บ่เป็นงวดนี้ไหม
เอองวดที่ได้ 46กันนะฝันจังไดซั่นดอก
เออว่าเจ้าฝันจังไดหั่นนะ ตอนนี้นะ
เออเอาเว้าให้เพิ่นฟังซะสนะ
อืม
เออ
ถ้า
อืม
งวด 46บ่แม่นงวดนี้ก็
สัมภาษณ์ถ้า 46 ก็บ่ต้องเว้า
เออ
ได้งวด
เรื่องนี้ดอก
เออ
นี้ถ้าออกเราค่อยเว้าก็ได้
เออเรื่อง เออเรื่องที่ผ่านมาหั้นไหมเรื่องเป็นจั่งใดค่อยได้เกี่ยว
ที่ฝันได้มา 46ก็แม่ได้มาแต่ไสจังซี่แหม
ข้องกับนะ
ฝันว่าจังไดเห็นแหม
อืม
ถามอยู่นั่นล่ะ
ค่อยได้ 46
เว้าไปคือเจ้าเคยเล่าหั่นนะ
อืม อืม
เอาโลดซ้ำนี่แล้วก็จบดอก
อืม เป็นจั่งใดค่อยดวงสัมพันธ์กันกับเพิ่นจั่งใดซั้นนะแม่ก็ฝันหาเกี่ยวหาจั่งซี้น่ะ
ก็เจ้าเหลือตนผีหลอกก็เจ้าเหลือตน
อืม อืมผีหลอกอีโตนแม่นบ่พ่อ
อืม
แม่น
เออเพิ่นจะ ไปค้าไปขายอยู่เรือนเพิ่นบ่พ่อหรือจั่งใด
ที่แรกก็ไป
อืม
หาขายลาบขายก้อยไปซั่น
อืม
อืมว่าไปจังซี่ล่ะ
อยู่หม้องใดก็เจ้ามีแต่
เจ้าก็แล้วเขาบ่ได้มาสนใจ
สมน้ำหน้าเว้าพื้นก็เลย
โอ
ว่างวดนั้นงว้ดนี้ดอก
หาเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ไป
อืมๆๆให้ว่าพ่อก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นยังมีอีหลี
เขาเจ้าเหลือตน เว้ากันได้พุ่นแหล้ว
เออคุยกันได้เลยแม่นบ่พ่อ
ก็พอได้เว้ากันอยู่
ค่ะ
คืนนี้ก็เว้ากันอยู่
อืมเมื่อคืนนี้ก็คุยบ่พ่อ
เว้าอยู่
อ๋อ ทางคุณพ่อเรานี่ก็สิเป็น อาจารย์หรือว่าได้ตำรับตำรา หมอดูนี่มาจากไสพ่อ
เพิ่นตายแล้วครับ
โอ้จากคุณพ่อเพิ่นตายให้ว่าเรียนรุ่นต่อรุ่น
เพิ่นเป็นพระ
โอ้เป็นพระ อืม
ถ้าลำบ่ได้ก็เป็นบ้าแหละ
เออคันลำบ่ได้เป็นบ้า แต่ว่าเป็นหมอที่แม่นยำมากๆค่ะพี่น้องค่ะก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งแต่ตอนนี้สิบ่เปิดเผยเด้อค่ะตัวตนเนาะค่ะก็สิได้เอาแต่เสียงก่อนเด้อค่ะเพราะนี่บ่ได้เอา ถ่ายเบิดโต
ที่แรกก็ซื้อ64ล่ะ
ให้เพิ่นดังๆก้องๆนะ
ค่ะ อืม
ซื้อ
ค่ะ
64วันนี้เพิ่นเลยมาบอกนอนอยู่เปลเลยล่ะ
อืม
ไปกลับเลขแม่เลยไปกลับ
อืม
งวด21งวดอิหยังก็บ่ต้องถามมันดอกถามแค่นี้ก็จบ
อืม อืม
งวดหน้าจั่งเว้ากัน
อ๋อ แต่ว่าที่ได้ผ่านๆมาก็คือ
8งวดเนี่ย
8งวดนี้
งวดนี้งวดที่8
งวดที่8ที่ออกมื้ออื่นเนี่ย
งวดนี้งวดที่ 8
ได้ตัวใดก็พอมัน
อืม
ครับว่าได้ซื้อจักบาทเนี่ย
อืม
ก็คือกันแหล้วกับเลขกันที่หมู่เจ้าไปเอานี่
อืม
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันกับเลขอาจารย์จอยเนาะ ที่มาที่ไป
ไปซื้อ 75
เออ
75
แม่น
75
เท่านั้น
ตัวเดียวบ่ค่ะ
อ๋อตัวเดียวเลยแม่นบ่โดดๆเลยแม่นบ่
ซื้อบน
ซื้อบน
บน
อืม
ซื้อว่า7-8หมื่นนี่ละบ่ซื้อหลายดอก
โอ
ป้า
้ อันนี้ลงทุนตัวละ80,000นะคะพี่น้องเด้อ ค่ะอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ค่อยพิจารณานำผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาอยากจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก็ค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ อันนี้เป็นโชคไผหมานไผหมานมันนะคะพี่น้องเด้อค่ะบุญคน
แล้วแต่เพิ่นสิ
อะ
ซอยแล้วแต่ว่าเพิ่นก็บอกจั่งซั้น
ค่ะ อืม แต่งวด
มันเห็นมาตัวเดียวโดดๆเลยติ
งวด46 64นี่ก็คือว่าตอนแรกพ่อไป
ไป ซื้อเบิดจนเบิดเงินหมดละ
อืม
จนบ่มีเงินที่กระเป๋าเหลือ40 บาท
อืม
เพิ่นมาบอกไปกลับเลขก็เลยไปซื้อ
งวด 46กันน่ะเพิ่นบอก 64
อืม
ไปซื้อ 64นั่นล่ะ
อืม เออ
วันนี้ข้อยก็บ่กลับ
งวดนี้ก็บ่กลับอีก โอ้ สุดยอดเลย
มั่นใจคักเนาะพ่อเนาะ
คนตับเดียว
พ่อเพิ่นเป็น
กินข้าวคำเดียว
ให้ว่าค่ะถ้าดังก็คือดังไปเลย ถ้าบ่ถูกก็อย่ามันเท่าไปพี่น้องค่ะ ก็คือว่ามั่นใจตัวเดียว
มันเสียหลายให้แต่มันหลุดมันก็มี
หนึ่ง อ่ะ <laughs> การบ่กลับเลขนี่หนึ่งประหยัดต้นทุนนะคะพี่น้องเด้อถูกใจคนจนค่ะพี่น้องค่ะ
ของมื้อนี้มันก็บ่มีผู้ใดรู้จักจักคนดอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
แม่นมันสิออกตัวใด ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญค่ะ ได้มาพบมาพ้อคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ใจดีเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สายบุญค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นที่เพิ่นผู้ใดมาขอเพิ่นก็แบ่งก็ปันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้กักได้โตดอิหยังเด้อค่ะบ่แพงแล้วแต่ไผสิไปเฮ็ดบุญไส
บ่ได้บ่แพงดอกเลข แต่ว่า
หรือว่าสิ
เพิ่นก็บอกจังซั่น
แล้วแต่ คนที่สิ
เห็นเลยมันซื้อเด้อล่ะมันซื้อ
เพิ่นสิช่วย ทำบุญไสก็อย่าเนาะ
ซื้อไส สองอำเภอนี่ก็ว่ามันเต็มเบิดแล้ว
เดี๋ยวนี้มันบ่ได้แล้วเด้เพิ่นไปซื้อ
เห็นบ่สองอำเภอนี่บ่มีขายแล้ว
ข้อยขี่รถไปหาซื้อ2-3มื้อแล้ว
ขี่รถไปหาซื้อ2-3มื้อแล้วแม่นบ่พ่อ
แต่เลขออกแล้ว
สั่นคนพิสัย
ค่ะโอ้ให้ว่าได้มาแต่ต่องวดบ่พ่อ
นั่น
โอ้ได้มาแต่ต่อให้ว่าฝันต่องวดเลยบ่
เพิ่นมาบอกเพิ่นบอก
เพิ่นมาบอกหรือว่ามาในฝันพ่อ
เพิ่นมาบอกหั้นละมื้อข้อยก็ไปนอนอยู่พุ่นไปนอน
โอ้ไปนอนอยู่เรือนพู้น ไปนอนอยู่พู้นเพิ่นมาบอก เพิ่นว่าจั่งใดแหน่พ่อเพิ่นมาคุย
เพิ่นก็ บอก มีแต่คนซ้ำเติมซุเนาะ
โอ้มีแต่คนซ้ำเติมแท้น้อติ
งวด 21นี่ก็โอ้ยคันแม่นอันนี้มันได้หลาย
อ
งวดื
ม
989 พุ่นน่ะ
อืม อือๆ
มันมาได้หลาย
อืม บ่พ่อ งวด 21นี่ให้ว่าเข่งคักแม่นบ่
เออ 2189เราก็บอกตัวเดียวแล้วเราก็ใส่เอาใส่เอาเราแต่ว่า
งวด 89ก็บอกตรงๆโอ้
นั่น 42ก็นั่นอยู่
อืม42ก็ได้
ก็เจ้าว่าขายให้ผมนี่
โอ้บ่ขาย
แล้วคันห้องบ่ฮู้จักหม่องซื้อเลข
เจ้าย่าน
เออให้ว่าเลขตัวนี้เจ้ามือ
เจ้าย่านเลขดัง
ถูกเออถูก
จนย้านพี่น้องคะเลข
เขามาอยู่ไหมเขา
รู้จักเฮาก็บ่ค่อย
อืม
บ่รู้จักว่า
ซื้อเนาะ
ถูกไล่ที่มาจากกรุงเทพเด้
หม้องใดเพิ่นขายจังซี้นะ
อืม
ตอนแรกก็ว่าสิต่อสัญญาให้ 2
ก็เจ้าเรียกตน
โอ
ปี
ว่าซั่นมาอยู่หั่นฝันเลยซั่น
้
เออ
บ่จ้ะ
มันบอกมา
ถูกไล่ที่มาแต่กรุงเทพ
เออ เขาว่าสิต่อสัญญา
เพิ่นเลยอีโตนผีอีโตนว่าเท่าไปพ่อ
ดีดีตน
ผีอีโตน อืม
ก็เว้ากันคือเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็
อืม
ดีอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็บอกแค่นั้นแหละคือ
อา อืม
แต่ว่าก็คิดว่าสิถือคือดอก
อืมคิดว่าสิถูกอยู่เนาะพ่อเนาะ
ขึ้นเพิ่นก็หัวเราะกัน
อ๋อเมื่อคืนนี้เพิ่นมาหัวเราะติ อืม
เท่านั้นล่ะ
อืม
บ่ต้องถามหลายดอกเว้าบ่เก่ง
<laughs> เอาให้ว่า เนาะเว้าบ่เก่งคุณพ่อก็เว้าบ่เก่งเด้อค่ะบ่ส่วนมากอาจารย์เก่งๆดังๆนี่เพิ่นสิเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นก็หนึ่ง
เราเว้าบ่เก่งออกงวดนี้ดังปังๆมาใหม่
ก็ถือว่าเพิ่นเป็นมากความสามารถนะคะเป็นอาจารย์มากความสามารถนะคะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะผู้ใดอยากรู้ว่าคุณพ่ออยู่ไสจั่งใดก็คันขออนุญาตเพิ่นแล้วอยากมาเบิ่งดวงเบิ่งหมอเบิ่งหมอหยังนำเพิ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจั่งใดก็ได้ ค่ะติดต่อมาได้แต่ว่าสิมีบ่อนให้จอดรถบ่บุล่ะพี่น้องเอ้ยค่ะคันออกไป
โอ้ยอย่ามาเด้อมี เออ
พ่อว่าบ่ต้องมาเด้อเมื่อยว่าซั่น
อืม
นะคะ จั่งใด
นี่เจ้าไปเซาหลังทางนอกอยู่อีกหมองฝันได้พุ่น
ว่า
แม่นบ่พ่อ ว่าแปดงวดติดเนาะค่ะเลขตัวนี้เจ้ามือย่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะจนบ่มีบ่อนขายเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะสองอำเภอนี่คุณพ่อว่าไปเบิดแล้วเนาะค่ะบ่มีบ่อนขาย บัดนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันเนาะค่ะ ให้โปรดภายพ่อ FC ได้เงินเฮ็ดบุญเนาะผู้ลางคนก็ลำบากลำบากเด้พ่อ
เฮ็ด
ผู้เฒ่าผู้ลางคนแอดเอ้ยบ่มีเงินสิซื้ออันแนวกินใส่บาตรผู้เฒ่าส่วนมากแฟนคลับมีแต่ผู้เฒ่าเด้
บุญเฮ็ดสังฆทานไป
เออนี่ล่ะโอ้ยายก็ซื้อแต่กับข้าวใส่บาตรซุมื้อล่ะนี่
เนาะบ่มีเงินสิซื้อ แนวกินใส่บาตรเด้แอดเอ้
นั่นก็
ยแม่ขอโชคขอหมานแหน่
ซื้อพอได้ป่นไปแต่ละ
ซื้อพอได้ป่นได้แก้วเนาะพ่อเนาะ ตัวละ80,000ค่ะพี่น้องค่ะซื้อพอได้ป่นได้แก้วตัวละ80,000ค่ะพี่น้อง
แค่เป็นในบุญก็ได้ป่น
เอาพอได้ป่นได้แก้วพ่อเพิ่นว่า
พอที่ต่อตัวน้อยๆหนึ่งทางหัวคอทั้ง
อ้าวขอนี่ก็ขอขอบบุญคุณพ่อนะคะสายบุญคุณแม่สายบุญค่ะค่ะงวดนี้ขอให้ปังนะคะ
อยู่กรุงเทพตู้ข่อยไปเฮ็ดโรงทานดีๆเด้
โอ้ไปเฮ็ดโรงทานตลอดแม่นบ่แม่
ตำบักหุ่งโรงทานม่วนคือหยัง
โอ้ค่ะ
สร้างมาเนี่ย
สาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะโปรดภัย FC แฟนช่อง
เอออยู่นำหลวงปู่ตาแดงเพิ่นบอกเลขแม่นๆอยู่หั่น
ค่ะ
สมัยตะกี้เพิ่นว่าเอาคนเพิ่นไปยิงหนังกะติกใส่ตาเพิ่นนะ
อ้าวสาธุสาธุแม่ ขอบคุณพ่ออีกเทื่อนึงค่ะขอบคุณค่ะ
วันพาไปเพิ่นสิน้ำตาไหลออกมาเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับตัวดี โตเด็ดเนาะค่ะฝากตอน FC แฟนช่องเนาะผีบอก8งวดติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะตรงๆเลยนะคะบ่เคยได้กลับได้ปีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ FC มักกะจัดคัดกะผ่านนะคะพี่น้องเด้อทางช่องก็เสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดมักชอบก็หยิบลอตเตอรี่เลยค่ะเหมาให้เกลี้ยง2อำเภอบ่มีขายตัวนี้ซื้อ80,000ค่ะพี่น้องค่ะ